To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better.
เพราะว่าแบบมันไม่มีคูลดาวน์อ่ะ เดี๋ยวเชิดโชว์ คนตื่นทำไม่ใช่ดูชื่อ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วิดวิววิดวิว ชิวจัด เอ้ยเอาดี นี่ลาวดี ไว้ ไปเพื่อน
ถอย
นี่กูโดน ตายตาย กูได้เปิดบัตรว่ะ
Blood.
โหดเกิน
You have been defeated.
เยี่ยมสู้แวนไม่ได้ทั้งตัวหรอกไอ้เหี้ย
An ally has been
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ต้นเกม
defeated.
โจมตี
ใช่แต่กินหมึกแพงสวยอันนั้นนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยมันไหวว่ะทีมกู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
มันไหวเป้าวะไอ้หนุ่ม ไอ้ลินเฮ้ย สรุปใครป่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ถอยเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
ตาย แปลงร่างไอ้เหี้ย ตาย
Slayer has been defeated.
You have defeated an enemy.
ล้อหลอกไปหนึ่ง ที
An enemy has been defeated.
มันไม่ไหว
สุดยอด
ปลาหมึกตึงจัด รู้แล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
มึงไหวปะเนี่ยไอ้ชาย ไหวปะเนี่ยไอ้ชาย ชาย ไอ้ชายกลางกลางไอ้ชาย เราจะไฟมาไอ้ชาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยวันไหนตายเนี่ยวันไหนกูตายเนี่ยเอ้ยเอาดีเฮ้ยแข็งแกร่งเกินเอาดีแล้วยังไงต่อ แล้วกูใส่สุดตายไอ้ชาย
You have defeated an enemy.
ตายหมดอย่างนี้ตาย ยังไง ยังไงหมด skill หมดแล้วนะยังไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูได้เป็นปี ได้เป็นปี
An enemy has been defeated.
เอื้อ
You have been defeated.
บอกแล้วกูเอาสุดนาทีนี้ แปลงได้เป็นวัน ไม่มีรถกูดาวอ่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เหี้ยล่างโดนว่ะ แปลงร่างใส่หน้าด้วยยังไง
An ally has been defeated.
เอ๊ะ
You have been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจ็ดเป็ด
An enemy has been defeated.
ยาวเลยเพื่อนยาวเลย แต่กูลั่นไปแล้วอ่ะดิตีลั่นไปแล้วไอ้เหี้ยเลือด
ป้อมเลนมังกรของเรา
แห้ง
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
Fantastic variation.
You have defeated an enemy.
ยังไงต่อ พอสุด
Double kill. You have been defeated.
แล้วกูเอาสุดกูเอาสุด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถอย
Enemy ultimate.
มันแคนเซิล
ถอย
อันตีดิ
ช่วยดู เพรส ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
無限大。
Your team has destroyed a tower.
無限挙式。
โจมตี
紫。
บัตเตอร์ฟลาย
無限。無限。
Ultimate. An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
จับกูดิ มึงจับกูเพื่ออะไรวะเพื่อนมึงไม่อยู่ กูยืนเป็นปีมึงเอากูไม่ลง กูยืนเป็นปี กูยืนเป็นปี
An enemy has
โจมตี
ใครเอากูลง
been defeated.
โบไฮ
จับกูหน่อยดิ กูอยากโดนจับว่ะ จับกูหน่อย กูอยากตายว่ะ มาดิ เขาเรียกว่าล้อหลอก กูกันอยู่เพื่อน กูกันอยู่ กูกันอยู่ มึงไหว ไหว
Enemy onslaught.
ไปเพื่อนฟาร์มไป กูยื้ออยู่ ฟาร์มไป ฟาร์มไป เขาเรียกว่าดึง vision
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เพื่อนเราฟาร์มชิว เจอ spear รู้มือ หายแล้ว
Shut down. An ally has been defeated.
術式反転。
Dark Slayer has been defeated.
เนี่ยต้องไปช่วยเพื่อนละ บัตเตอร์ไฟไหล กูมา
An enemy has been defeated.
กู มา เดี๋ยวกูฆ่าเองบัตเตอร์ไฟอ่ะ
An ally has been defeated. Onslaught.
โจมตีเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตาย มันตายไปกี่ตัว
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
มันจะจับ กูยืนได้เป็นปี ต่าง ไอ้เหี้ย
You have been defeated.
แต่มันจับแล้วไงสบายแล้ว คิวแล้วเพื่อนจัดเลย ไหวไหวลิงไหวลิงไหวเชลนี้สวย
An enemy has been defeated.
เอ
Double kill.
อเอางาน สวยเพื่อน ก็ไม่ธรรมดานี่หว่าทีมกู
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เอ้ยใหญ่บัตเตอร์ไฟไหลให้เบิร์ดมันเบิร์ดมันเบิร์ดมันลุมมันเออสวย
Double kill.
สวย
สวยจัด
Shameful failure.
มันไหวป่ะวะฝั่งนู้นอ่ะ
กำลังไป
ต้องรีบจบเว้ย
Holy Dragon has been defeated.
Shut down. You have defeated an enemy. You have been defeated.
โอ
An ally has been defeated.
้ ยี่ลินมันไหวเปล่าวะกูอยากรู้ มันไหวเปล่าวะ อันนี้ทดลอง damage เฉย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สเปียร์มารู้มือ ตายวีล่าตายอย่างนี้ไม่เหลือ
An enemy has been defeated.
คิว
Your tower has been destroyed.
เล่นปลาหมึกอ่ะกูดาวเยอะๆยิ่งโหดกูบอกเลยแปลงร่างเป็นล้าน สายทับบวกอยู่แล้ว
โจมตี
จับไปแล้วเรียบร้อย
โจมตี
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Nowhere! Ultimate!
นี่
An enemy has been defeated.
มันไม่ไหวกูตึงจัด มันไม่ไหวกู ตึงจัด
Your team has destroyed a tower.
มันจะไหวยังไงวะมาดิกูยืนค้ำเลย
May I have the
ไหวยังไงวะเดินเป็นยืนเป็นปี
Destroyed a tower.
กูจะแปลงร่างอีกแล้ว แปลงร่างโชว์ด้วย
Shut down.
นี่เป็นไง รู้มือ ใครจับกูลงวะ
Victory!
เอ้ยเบื่อคนชนะเอ้ยธรรมดาน้องดูด้วยของจริงเป็นยังไง อยากแพ้ไหม <laughs> โอ้โหไม่ต้องอันนี้รุนแรงอันนี้เชื้อรุนแรง <laughs> โอ้โหเข้ามาทีเห็นผล อยากแพ้ไหมโอ้มีการขู่กันเกิดขึ้น ทำไมต้องคุณข่มขู่กันด้วยวะ แจ้งได้ถือว่ามีการข่มขู่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นการข่มขู่ อย่าเลยอย่าขู่พี่เลยพี่กลัวแล้ว <laughs> อย่าเอาดาวพี่ไปเลยพี่ขอละ ตามเมื่อกี้หนูก็มึกเอาดี ได้ชนะไหม แต่พี่อันดับหนึ่งแค่นั้นล่ะน้องดูเอาดูเอา ป่าเล่นง่ายจัดเป็นไหมโรมเล่นอย่างนี้เป็นไหมเนี่ย เออ ไม่ได้ทำอะไรชงให้ทุกอย่าง ชิวจัดเลย